สวัสดีค่ะ วันหยุดยาวนี้จะพาเพื่อนๆไปศูนย์กีฬาบึงหนองบอนไปเล่นกีฬาทางน้ำกันนะคะ วันนี้จองเคียวเล่นเรือคยัคกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีกิจกรรมทางน้ำหลายอย่างกันเลยค่ะ เราไปดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ กิจกรรมทางน้ำมีเรือคยัค ซับบอร์ด เรือใบ และก็วินเซิร์ฟค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่เล่นกีฬาทางน้ำก็มาวิ่งออกกำลังกายได้นะคะ ที่นี่มีจักรยานให้เช่าค่ะ สำหรับสมาชิกฟรีค่ะ วิธีจองคิวเล่นกีฬาทางน้ำก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่โหลดแอป ซี เอส ที ดี Smart Member แล้วก็สมัครสมาชิกค่ะ ซึ่งมีศูนย์กีฬาหลายแห่งในกทม เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ แต่ตรงนี้เรียกว่าศูนย์กีฬาบึงหนองบอนค่ะ ใครจะมาคนเดียวก็ได้ หรือจะมาแบบครอบครัว ชวนลูกๆมานั่งพายเรือก็ยิ่งดีค่ะ เมื่อวานพาเด็กๆไปพายเรือมาค่ะ แดดก็ไม่ร้อน ฝนไม่ตกด้วยนะคะ วิวก็สวยด้วยค่ะ ใครที่ชอบกีฬาทางน้ำลองแวะไปดูได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ